สวัสดีครับคุณหมอครับโอ้ทุกช่วง
สวัสดีครับ
ท้ายเช้านี้ที่โคราชทุกวันพุธ
ครับ
ลดโลกกับ KCTV
ครับ
หลายท่านเนี่ยบอกว่าถึงณเวลาตรงเนี้ย ต้องดู แล้วนำไปใช้กับตัวเอง
ใช่
หลายสิ่งหลายอย่างเลย คือไม่มีใครที่ไม่อยากมีสุขภาพดีคุณหมอแต่มันก็อยู่กับตัวเราด้วยนะ
ถูก ครับ
จะดูแลกันยังไง <laughs> ทุกวันนี้สถิติคนไปหาหมอนี่เยอะขึ้นไหมคุณหมอ
ก็ ไปหาหมอเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
แต่ทีนี้เราจะพึ่งพาหมอได้เปล่าไม่รู้
<laughs> เราต้องให้รู้เท่าทันด้วยนะ
เออไม่รู้อืม
ตัวเราต้องรู้เท่าทันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเวลาไปหาหมอแล้วก็จะได้รับคำวินิจฉัย แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ
ไปเอายา
ยา กลับบ้าน
อืม แล้วเภสัชก็บอกว่าถ้าแพ้ยาให้มาหาหมอ
ถ้าแพ้ยามาหาหมอ
หรือว่าปรึกษาเภสัชกร
เอาเขาน่าจะถามก่อนที่จะมอบแจกจ่ายยาไหม
เขาให้แล้วไง
<laughs> คื
<laughs> ยาลดความดันยาแก้กรดไหลย้อนเขาก็พูดมันเป็นแถวๆเลยใช่ไหม
อ ครับ
ถ้าแพ้ยาให้มาหาหมอเอาละวะ เอออะไรแพ้ยา
หลายคนนี่ท่านผู้ชมครับผมว่าคงมีประสบการณ์เรื่องของการแพ้ยา แต่ลักษณะการแพ้ยามันก็จะมีหลายลักษณะ ใช่ไหมครับ
ทีนี้ทั่วไป
ตัวไป
กินแล้วง่วง
อันนี้เป็นเรื่องปกติ
แสดงว่าแพ้ยาทำไมบอกเภสัชอันนี้ไม่ใช่แพ้ยาเป็นอาการเคียง
ผลข้างเคียง
อาการข้างเคียง
ของยา
ของยายาตัวนี้กินแล้วไม่ต้องง่วงอยู่แล้ว
อย่างเช่นยาแก้แพ้
เออ
ยากล่อมประสาทคลายเครียด
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเวลาเรียนหนังสือนะ อาจารย์ก็บอกนักหนาเลยเขาบอกว่า ยานี้กินแล้วง่วงนะไอ้เนี่ยต้องบอกเขา
อ่า
แต่เธอก็ไม่บอกเธอก็ไปทั่วๆคนก็คิดว่าไอ้ง่วงเนี่ยคือการแพ้ยา
คือเภสัชกรเนี่ยจัดยาจ่ายยาดูแลยาต้องอธิบายคนป่วยคนไข้
ก็ว่าจริงๆก็โอ้ยอธิบายยังไงเข้าแถวเป็นร้อย
โอ้นี่มันบ่งบอกถึงภาระที่ต้องโอ้
ใช่ แต่ทีนี้มันก็ต้องมา คราวนี้คือผมไปใช้บริการคราวนี้ผมไปเห็น
อืม
ลำพังผมไม่เป็นไรไอ้ข้างหน้าผมเลยผมเอ๊ะ
ครับ
ไอ้ลุงมันจะรู้ไหมวะเนี่ย
เรื่องอะไรครับ
ว่าแพ้ยาที่เภสัชพูดมันคืออะไร
คำอธิบายกลัวไม่เข้าใจหนึ่งก็คือง่วงพื้นๆนะอันนี้นะ
ใช่ ไอ้ง่วงนี่เขาก็คิดว่าง่วงไง
เออ
ง่วงเฮ้ยมันจำเป็นต้องไปหาเภสัชเรามันง่วง
นอน
มันง่วงอยู่แล้วไอ้นี่ไม่ใช่แพ้ยาอันนี้เป็นอาการข้างเคียงของยา
คือ เออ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 เป็นอาการข้างเคียงใครกินเข้าไปก็จะมีอาการเหมือนกัน
ไม่ต้องมาหาเภสัชหรอก มันแง่ๆอยู่แล้วอ่ะ
ทีนี้ แพ้อีกอย่างหนึ่งคือบางคนยาบางตัวกินเข้าไปเป็นผื่นแดงเป็นตุ่ม
ทีเนี้ยพวกผื่นมีผื่นมีอะไรก็เอ้ยก็แพ้ยาเป็นผื่นอันนี้แพ้จริงนะ
อันที่แพ้เนี่ย
แพ้จริง
ไม่ใช่ผลข้างเคียงนะ
ทีนี้ไอ้ผื่นเนี่ยมันมี 3-4 อย่าง
ครับ
ผื่นขึ้นแล้วมัน เดี๋ยวหยุดยามันหายเอง
อืม
ใช่ไหม ผื่นขึ้นหยุดยาหายเองไม่มีอะไรนี่อันนี้นะ
อาการเริ่มต้นแพ้ยาเนาะ
ใช่ไหม ผื่นขึ้น
อ๋อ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 
แต่ว่าอันเนี้ยครับ ถ้าอันเนี้ยถ้าอยู่บนจอเนี่ย
อันนี้ถือว่ารุนแรง
ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ถือว่ารุนแรงแล้วใช่ไหม
อันนี้ระหว่างตายเป็นเลยนะครับ
อ๋อ
ลองดูนะ มีไข้กินไปแล้วเอ้ย ความจริงเป็นยาลดไข้กินแล้วมีไข้
ครับ
ร้อนลุมๆทีนี้ก็ ปากบวมริมฝีปากบวมนิดหน่อย
อืม
เอาลิ้นแตะพวก เยื่อบุแก้มเนี่ยเฮ้ยมันหลุด
เออ โอ้โอ้โอ้
มันหลุด นะ
ครับ
แล้วผิวหนัง ปกติมันเป็นผื่นก็เกา
ครับ
อันนี้เกาแล้วผิวมันออกมาเลือดไหลเลย
เป็นตุ่มเป็นเหมือนกับเลือดมันจะออกจากผิวหนังเรานี่นะ
แล้วบางทีก็เป็นตุ่มเหมือนโดนน้ำร้อนลวก
ครับอืม
ตรงนี้ถ้าท่านยังไม่ไปโรงพยาบาลนะ มันก็จะแน่นหน้าอกแล้วครับ
หนักขึ้นเรื่อย
แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวกไม่ใช่หรอกนี่เขาเขียนเพราะหายใจไม่ออก
ๆครับ
ถ้าหายใจไม่ออกท่านมีเวลาอยู่เท่าไหร่ล่ะ20 นาทีอ่ะ
ไม่ถึง20 นาที <laughs> ไม่ถึงเออ
แต่ประสบการณ์ผมนะ ถ้าคันศีรษะ
ครับ
แล้วเกาศีรษะด้วยนะมีเวลาไม่ถึง10 นาที
คันแล้วเกา อ้าวเหรอ
คันขนาดเกาแปลว่าแพ้ถึงขีดละ
อันนี้มันบ่งบอกขนาดนั้นเลย
จะไม่หายใจแล้ว
มันจะหยุดหายใจแล้ว
ตกลงอาการเห็นอันนี้ครับ
ครับ
ต้องไปโรงพยาบาล
ถ้า ฉีดยากินยาแล้วมีอาการอย่างนี้แสดงว่าคุณเริ่มจะแพ้รุนแรง
แพ้รุนแรงแล้วทีนี้ไออาการพวกนี้มันแปลกนะกินวันที่1วันที่2อาจจะไม่เป็นนะ
เอาไม่ใช่มันเป็นปุ๊บปั๊บเลยเหรอครับ
มันไปเป็นวันที่3ก็มีครับ
โอ
เพราะฉะนั้น้ ระหว่างกินยาถ้ามีอย่างเงี้ยเอาเลย นะ
ต้องรีบ
เอาเลยแล้วก็ไม่ต้องไปห้องยาหรอกนะ
ครับ
ไปฉุกเฉินเลยครับ
ไม่ต้องไปพบเภสัชแล้ว
ไม่ไปฉุกเฉินเลยเดี๋ยวเขาพาคุณไปหาใครใครเอง
อืมแต่ทีนี้ บางคนก็แพ้ บางคนก็ไม่แพ้ไอ้ยาชนิดตัวเดียวกันเนี่ย
ส่วนใหญ่ไม่แพ้
โอ้
แล้วทีนี้ที่ผมมาพูดเพราะผมกลัวว่า พอแบบเป็นแผลปากลิ้นฝีปากบวมลิ้นบวมก็คิดว่าไม่มีอะไร
ครับ
เหมือนกับกินแล้วมันง่วงนอนเดี๋ยวก็หายเองแหละ
อืม ครับ
แต่พอไอ้ตรงนี้เหมือนจะหายเองแหละเอ๊ะผิวหนังมันมีตุ่มน้ำเว้ยเฮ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 ้ย
ครับ อืม
แล้วมีแน่นหน้าอกอันนี้ไปได้เลย
อืมอืมอืม
ไปได้เลย แล้วเวลาไปห้องฉุกเฉินเลยนะ
ครับ
เอายาไปด้วย
เอาไปให้หมอดูด้วย
บอกว่ากินแล้วมันแน่นหน้าอกแต่ความจริงไปถึงอาจจะพูดไม่ได้แล้ววะเนาะ
โอ้จะให้ดูยา
ให้ดูยา
โอ้
แล้ว
โอ้โอ้โอ้
เขาจัดการหมอก็รู้ว่ากูมีเอ้ยผมมีเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็หมอก็รู้ว่า
นั่นแสดงว่ามันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายแต่ละคนกับยาตัวนี้มันต่างกัน
ไม่ต่างมันแล้วแต่คือก่อนจะแพ้ยาขนาดอย่างนี้เขาเรียกว่าเกิด anaphylactic shock เนี่ย
ครับ
ร่างกายมันต้อง สร้างภูมิต้านทานยาพวกนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าเรากินยานี่ทุกอย่างเป็นสิ่งแปลกปลอมหมดนะร่างกายมันต้องเอาออก
เออเออเออ คือปกติร่างกายเราไม่ต้องการยาหรอก อืม
มันก็สร้างภูมิต้านทานไว้
อืม
พอเรากินไปวันที่3วันที่4ให้ภูมิต้านทานมันเยอะ
ครับ
มันมาถึงเรากินปุ๊บมันเข้าเลยชัวร์เลย
โอ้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 ทีนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยคงอยากจะถามว่า แล้วมันมียาประเภทไหนที่ต้องระวังอาการแพ้คุณหมอมันหลากหลายเหลือเกินเนาะ
ไม่แล้วได้ยาอะไรมาแล้วกินแล้วเป็นอย่างนี้จำชื่อยาไว้เลย
โอ้แล้วมันจะแพ้ตลอดไหม
ถ้าได้แพ้ช็อกอย่างนี้ตลอด
กินตัวนี้เข้าไปทีไรเป็นอย่างนี้ตลอด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ เวลา ห้องยาเขาถามแพ้ยาอะไรคะ
ครับ อืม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 
ไอเราก็จะโมโหทุกที
ครับ
แล้วก็บอกแพ้นี่แพ้นี่ใช่ไหม
มันเยอะ
เดี๋ยวมาอีกถามอีกไปทุกได้ยาเมื่อไหร่จะถามทุกที
เอาเขาไม่ทำประวัติไม่เลยเหรอ
แล้วถามเฮ้ยไม่ได้ทำประวัติเหรอ
เออ
พวกห้องยาก็บอก มีเวลาไปเปิดดูได้เซ็นที่ไหนแล้วเพราะว่า
อ๋ออ๋อต้องให้คนป่วยจำเอา
คุณก็จำจะเว้ยว่าคุณแพ้ยาอะไร ใช่ไหม
<laughs> เออ เออเออเออ
ก็ คือถ้าพวกคนพวกนี้เขาบอกว่ามันจะให้เราไปดูประวัติ เขานึกในใจชีวิตมึงไม่ใช่ชีวิตกู
เออ เออต้องรักษาชีวิตตัวเองหน่อย
แหมที่พูดภาษากูกูมึงมึงนี่ไปฟังม็อบมา
มันชัดเจนดี
มันติดม็อบมา
อ๋อนี่ไปร่วมก็ด้วยเหรอ
ย่า ชีวิตคุณไม่เกี่ยวแต่ความจริงเกี่ยวชีวิตเขาก็อยากทำให้แต่ว่านะข้างหลังคิวอีกยาว
เออ อืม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 
ตกลงกินแล้ว ถึงแม้แต่ว่าง่วงก็บอก อันนี้กินไอ้นี่แล้วง่วง
ครับ
กินไอ้นี่แล้วฉี่บ่อยแล้วบอกเขา
อ่าอ่า เออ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 
เขาก็ เอาละ ก็ว่ากันให้รู้ว่า อย่างเนี้ยนี่เห็นไหมครับไอ้ที่ชี้แจงว่าอาการแพ้ไม่รุนแรงไอ้นี่แหละครับที่จะทำให้คนไข้เข้าใจผิด
ครับ อย่างเช่นที่เขียนว่าอาการแพ้ไม่รุนแรงก็คืออย่างเช่นมีอาการ ลมพิษผื่นแดง จุดแดงตุ่มน้ำใส แต่อาการต่างๆเหล่านี้มันก็จะหนักขึ้นเรื่อย
ไม่ ไม่แล้วลองมาดูนะไอ้อันหลังเนี่ย ตาบวม ปากบวม
ๆครับ
อันเนี้ยต่อจากนี้จะแน่นหน้าอกไม่หายใจนะ
หัวใจหยุดทำงานเลย
โอ้
โอ
คือ
้
อันนี้ถ้าธรรมดาตาบวมปากบวมเดี๋ยวมันก็หายไปแต่ให้รู้ว่าถ้าตาบวมปากบวมแล้วเริ่มแน่นหน้าอกเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ อย่างนี้แปลว่าแพ้รุนแรงนะครับ
จากนั้นก็จะมีอาการใจสั่นแน่นหน้าอกคลื่นไส้อาเจียนอันนี้มันเตือนแล้วมันจะเริ่มหนักแล้ว
ไอ้ปากบวม เนี่ยมันเตือนแล้วไอ้ตรงนี้อย่าถือว่าไม่รุนแรงไปหาหมอเลย
ครับ อืมทีนี้มันเมื่อมีอาการเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนที่จะไปหาหมอคุณหมอ
ครับ
มีอะไรแนะนำดูแลเบื้องต้นที่จะช่วยก่อนไหมในขณะเดินทางไปหาหมอเนี่ยผมว่าบางทีมันหนักเหมือนกันนะ
ไม่บางทีโรงพยาบาลที่เราไปมันไกลใช่ไหม
เออใช่
ไปใกล้ที่สุดแล้วเอายาเนี่ยไปบอกผมกินยานี่ครับ
อ่า ไม่ต้องไปหาหมอประจำมาถ้ามันอาการขนาดนี้นะ
ไม่ต้องอ่ะ ไปฉุกเฉินเลยก็แล้วก็จัดการให้
อืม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 
นะ อันนี้เห็นไหมเอายาทั้งหมดพร้อมมาพบแพทย์เภสัชกรไม่ใช่ครับไปฉุกเฉินเลยครับ
ครับครับอืมอืม
เพราะว่าคุณไปพบแพทย์กับไปเภสัชกรเข้าแถวรอคิวนะครับ
ครับ
ไม่ทัน
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นะ
เอออันนี้เป็นข้อแนะนำที่มันมีผลถึงชีวิตนะ เออ แล้วก็ต้องจำนะยาตัวไหนที่เคยแพ้
ใช่
มันก็จะติดแพ้ตลอด
เพราะผมบอกให้นะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะไปหาซองใสๆมาซองหนึ่ง
ครับ
ใส่ยาที่เราแพ้
อ่า
แล้วแพ็คใส่กระเป๋าไว้
โอ้โห โอ้โอ้ติดตัวตลอด
เภสัชถามพอ เภสัชถามว่าแพ้ยาแล้วเอาวางให้เขาเลย
นี่ ไอ้ชี้ให้ดูเลย
นี่แน่
โอ้แล้วทีนี้อาการแพ้ยาเนี่ยคนก็จะเริ่มเป็นกันเยอะแพ้เยอะขึ้น
คือโชคร้ายตรงแพ้แล้วตายไม่รู้ไง
ครับ อ
ใช่ไหมื
ม
ไม่รู้ก็คิดว่า ถึงข้าว
เออเพราะบาง ยาบางตัวที่คุณหมอบอกเมื่อกี้บางทีกินวันนี้อีก2 วันแพ้แต่ถ้ากินปั๊บแพ้เลยมันยังรู้ว่าแพ้ยา
เมื่อสมัยหนึ่งนะ เพนิซิลลินป้ายตาเนี่ย
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาห้ามทำแล้ว
ครับ
ป้ายตาปุ๊บล้มตึงเลยนะ
คนแพ้เยอะ โอ้เหรอ
ตอนนั้น ตายกับแพ้เพนิซิลลินนะ
โอ้มันแรงขนาดนั้นเลยครับ
สมัยนู้นนะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้เขาเลิกหมดแล้วไงไม่มีละ
เลยครับ ผมเคยมีประสบการณ์ตรง คุณแม่ นำไปถอนฟัน แล้วก็ฉีดยาก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ปวดและถอน พอกลับมาถึงบ้านโอ้โห บวมแล้วก็หายใจไม่ออกรีบไปฉุกเฉิน เขาเลยบอกแพ้ยาไอ้ตัวฉีดเข้าไปก่อนจะถอนเนี่ย
ยาชา
ยาชา
ยาชาเนี่ยยาปราบเซียน
แพ้เหมือนกันนะคุณหมอ
แพ้เหมือนกันที่ไหนเล่าเมื่อหลายปีก่อนจำได้ไหม
ครับ
พวก ไปคลอด
อื
ตายเยอะแยะหมด
มอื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 ม
เพราะว่า เกิดความผิดพลาดในการซื้อยามา
ครับ
แล้ววิสัญญีเนี่ยเขาก็ ทำตามปกตินะ
เออ
แต่ทีนี้มันเป็นยาที่ไม่มีคุณภาพ
ครับ
ตายคามือวิสัญญีนั่นแหละ
เขาก็ทำตามหน้าที่เขา
อะไรติดคุกเป็นระเนระนาด
เหรอ
ฐานไม่ได้ดูยา
โอ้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  ครับ
โอ
อืม้ ทีนี้ อันนั้นคือยาที่เภสัช แจก จัดยาให้
เออ อ่า
มันก็มีอีกส่วนหนึ่งไปซื้อยาตามร้านแล้วกินเอง
อ่า อันเนี้ย
บางคนไม่ค่อยอ่านสลากเลยคุณหมอ
ไอ้นี่เนี่ยกำลังพูดต่อว่า
อืม
เราไปร้านยา
ครับ
ซื้อยาปลีกมามันไม่ใส่กล่องมา
เออเออ
ไอ้ข้อเตือนอ่ะมันไม่มี
ใช่ครับ
แล้วไอ้ข้อเตือนของยานะมันเม็ดเล็กๆตัวเล็กๆส่องกล้องขยายยังอ่านไม่เห็น
อ่านยากมาก โอ้ครับอืมอืม
นะ มันอย่างนี้อย่างนี้ไอ้พวกร้านยาบอก เฮ้ยให้ไปแล้วมันคืนหมดมันไม่กล้ากิน
เขาก็ไม่รู้อะมันไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะ
ก็ คือ ร้านยามันก็ไอ้คนทำยามันก็ต้องคุมไว้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดเป็นอะไรไปบอกกูเตือนแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ คืออย่างน้อยก็มีตัวหนังสือเขียนบอกแต่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยคุณไม่อ่านเองอะ
แต่แล้วตอนนี้ <coughs> เอาละ ตอนเนี้ย
ครับ
จะพูดไปเอายออย่าโกรธผมนะ
เราพูดเรื่องจริง
พูดเรื่องจริง
กับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น
พาราเซตามอลเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเป็น ยาที่ขายในร้านขายยา ต้องมีเภสัชอยู่
คอยแนะนำ
คอยแนะนำแล้วเดี๋ยวนี้ลดชั้น
ครับ
เป็นยาสามัญประจำบ้าน
คือซื้อไปใส่ตู้ยาได้เลย
พารากลายเป็นยาหม่องเลย
โอ้โห
ซื้อตามร้านขายได้หมดเลยไม่ต้องมีเภสัชก็ได้
จริงๆในความเห็นของคุณหมอเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นไหม
เนี่ยแล้วพอมันเป็นอย่างนี้ มันก็พอเป็นสามัญปุ๊บ
อืมอืม
มันโฆษณาทีวีได้เลย
อ๋อ
โอ
อ๋อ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 
้ เวลาโฆษณาทีวีก็ พาราเซตามอลปลอดภัยไม่กัดกระเพาะ
ครับ เออ
คือบอกงี้แปลว่าจะตียาแอสไพรินแหละแอสไพรินมันกัดกระเพาะ ใช่ไหม
ยาพารากับแอสไพรินเนี่ยยาแก้ปวดเหมือนกัน แต่คนละตัวยากันไหมหรือยังไง
คนละตัวยา
โอ้เออ
พารามันก็ไม่กัดกระเพาะแล้วหนักกันยังไง ไข้เลือดออกห้ามกิน ห้ามกินแอสไพริน
โอ้
เป็นนัยยะเลยเฮ้ยช่วงนี้มึงจะรู้ได้ไงว่าลูกเป็นไข้เลือดออกไม่ไข้เลือดออก
เออมันดูยาก
เพราะจะมีไข้ควรจะกินพารา
เออแก้ไข้แก้ปวด
ถูกไหม โอ้ตอนนี้ทั้งบ้านทั้งเมืองประเทศไทยกินพาราหมดเลย
แอสไพรินเงียบเลยเนาะ
เงียบไปเลย
เออ
แล้ว ในฐานะที่ผมอยู่หน้าร้านด้วยนะ
ครับ
ก็พบว่าชาวบ้านลืมชาวบ้านคิดว่าไอ้พารานี่เป็นยาวิเศษ
ปวดไข้พาราไว้ก่อน
ปวดไข้ไม่ปวดไม่อะไรขั้นเนื้อขั้นตัวพารา
จริงๆมันเป็นชื่อยาหรือเป็นตัวองค์ประกอบส่วนผสมของยาคำว่าพาราคำว่าแอส
พาราเซตามอลเป็นชื่อทั่วไป
ชื่อทั่วไปเออ
ทีนี้มันก็เกิดเรื่องเขาก็ตั้งชื่อยาของเขาเยอะแยะหมดใช่ไหมสารพัดชื่อเลยใช่ไหม
ครับ แอสไพรินนี่ก็ชื่อยาเฉพาะเหมือนกัน
มันก็มีสารพัดชื่อทีนี้ เวลาเราไปซื้อพารามาแล้ว
ครับ
ไม่หายเว้ย
อืม
ไปร้านยา
อืม
เราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะซื้อพาราใช่ไหม
ครับ
เราก็บอกว่าเอายาแก้ปวด
แก้ไข้แก้ปวด
ไอ้ร้านยาก็เอามาให้สารพัดชื่อ
ครับ
มันก็คือพารา
อื
ใช่ไหม
มอืมอืมอืม
เพราะว่าตอนนี้พารามันเป็นยาสามัญเนี่ย
ครับเออ
ใช้ได้ทั่วไป เสร็จแล้วถ้าเราซื้อพารามาในกล่องเขาจะเขียน พาราเซตามอล
มีฉลากเล็กๆแนบมาด้วย
ฉลากเขาเขียนเลยข้อควรระวังพาราเซตามอลห้ามกินเกินวันละ8 เม็ด
วันละ8 เม็ด
ห้ามกินเกิน8 เม็ด
โอ้โห
ห้ามเกินติดต่อกันเกิน5 วัน
เขาจะเขียนชัดเจนเลย
เขาเขียนชัดเจนเลย
ครับ
แปลว่าถ้าคุณกินแล้วคุณซีมงเซ็กเขาบอกคุณแล้ว
เออแต่บางทีคุณไม่อ่าน
แล้วคุณอ่านบางทีคุณจะไม่รู้ไง
อ๋อ
คุณกินพาราแก้ไข้แต่เป็นหวัดคุณก็ไปซื้อยาแก้หวัดมาเพิ่มอีก
เออเออเออ ครับ
ไอ้บ้านนั่นก็เป็นสามัญประจำบ้านโฆษณาได้
มันก็เป็นพาราเหมือนกัน
มันมีพาราใส่ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก
เออเออเออ
ใส่ยาขยายหลอดลม
ครับ
ไอ้ยาที่มีที่กลางร่มทั้งหลายอ่ะยาแก้หวัดอ่ะ
โอ้
โฆษณาเวลายากลางร่มนะ
เออป้องกันสองชั้นสามชั้นอะไรก็ว่าไป
แล้วถ้าเราขยันอ่านฉลากเราก็จะเห็นว่าเขาแถมพารามาให้500 ก็เท่า1
อื
เม็ดนั่นแหละ
มในส่วนผสมนั่นแหละมีแล้ว
เพราะฉะนั้น แน่ๆเลยบางทีเราก็กินเกิน8 เม็ดไงเพราะเรากินพาราเราด้วย
อ๋อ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 
เราไปซื้อยาแก้หวัดไปด้วย
มันก็ผสมพาราอยู่แล้ว โอ้นี่ท่านผู้ชมเพียงแค่เรื่องใกล้ตัวการกินยา มันต้องละเอียดพอสมควรเพราะเดี๋ยวนี้จะมีคนมีอาการแพ้ยากันเยอะขึ้น
ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่แพ้ยาเป็นฤทธิ์ยาเลยนะไอ้พาราเนี่ย
ฤทธิ์ยาเลย
คุณกินเกิน8 เม็ด
ครับ
คุณกินเกิน5 วันแล้วคุณรู้ไหมว่าไง ถ้าปะเหมาะเคราะห์ร้ายนะ
อืม
คุณก็จะเริ่มมี ตาเหลืองปัสสาวะเหลืองแปลว่าอะไรแปลว่าตับอักเสบ
ถ้าคุณกินเกิน
แล้วคุณกินต่อเฮ้ย
ครับ
ตับเลิกทำงานเรียกตับวาย
อืม
ตายแบบไม่มีทางช่วยเลยนะ
ครับโอ้โหอันนี้ต้องพึงระวังเลย
โอ้ แล้วทีนี้ก็มาเรื่องนี้ไงโอ้ยทะเลาะกันจนป่านนี้ยังไม่เลิก
ครับ
อเมริกาเขาไวอ่ะ ชีวิตเขามีราคา
อืม
อย.เขาบอก ขอความร่วมมือบริษัทยาทั้งหลายต่อไปนี้พาราห้ามทำ500 มิลลิกรัม
ให้ทำต่ำกว่านี้หน่อย
ให้ทำ325
ถ้า500มันแรงไป
ไม่คือดูแลกิน325กิน500แก้ปวดได้เท่ากัน
โอ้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 
แล้ว ในของเรายังไม่แก้ใช่ไหมของเรายังมี500
ก็เห็นซื้อมาก็มีแต่พารา500อ่ะ
500ก็ไหนๆก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ตกลงพารา1 เม็ดกับ4 เม็ดหนึ่ง แก้ไข้เท่ากันแก้ปวดเท่ากัน
อืม
คุณจะไปคิดโอ้ยวันนี้เหนื่อยมากกิน2 เม็ด
ครับ
1 กรัม
เออ
ไม่ใช่คุณกินเม็ดเดียว เหมือนกัน
เหมือนกัน
ถ้ามัน1 เม็ด ไม่หายปวดคุณกิน2 เม็ดก็ไม่หายปวด
โอ้โอ้โอ้ต้องทำความเข้าใจนะท่านผู้ชมอันนี้อันสำคัญนะสำคัญนะ
แล้ว สำคัญดิ
โอ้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 
เพราะว่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยดูกินห่างกันอย่างน้อย4 ชั่วโมงมาก่อย
ครับ อย่างน้อย4 ชั่วโมง
คือ เวลากินเนี่ย เราต้องรู้
ครับ
ว่าเจ้าพาราเนี่ยมันลงไปแล้วมันก็ใช้เวลาดูดซึมอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง
อ๋อที่จะส่งเข้าไปสู่ระบบปวดตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นแหละ
ถ้าเราเป็นไข้นะ
ครับ
กินครึ่งชั่วโมงไม่หาย
อืม
เห็นไหม
เออ
เราก็กูเพิ่มอีก
โอ้ให้มันหายเร็วๆเออ
ความจริงถ้า
เออเออ
ไม่หายแปลว่าไม่ต้องกิน
ครับเดี๋ยวมันก็
แปลว่าพารามันไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลแล้วโอ
ก็พาร่างอันสะโอดสะองไปหาหมอ
้ ครับ
ผมเป็นไรไม่รู้กินพาราแล้วอย่างนี้อยู่
เออ
หมอเขาจะได้รู้ไง
เออ
แล้วทำไมต้องบอกกินพารา ไม่บอกอีหมอจ่ายพาราให้กินอีกไง
<laughs> โอ้โหคือหายาอื่นที่มันแรงกว่านี้ให้ผมหน่อยเออ
อย่างนี้มันก็จะปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ นะใจเย็นๆอย่าไป
เออ ครับ
คือหมอเขาไม่ชอบที่สุดเลย
คือ
หมอจ่ายยาให้นี่ผมหน่อยเขาจะไม่ค่อยยอม
เหรอ
ไปบอกให้หมอจ่ายยาให้
เออหมอก็จะบอกว่า
เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้
เชื่อผมเชื่อผมผมจัดให้ผมเรียนมาเออเชื่อผม
คุณไปเรียนอะไรมา
เออ เอาท่านผู้ชมครับนี่เพียงแค่เรื่องของกินยาและแพ้ยา มีความสำคัญช่วงท้ายอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมเนี่ย ใส่ใจระมัดระวังกับสลากยาและดูอาการที่มันแพ้แล้วรีบไปหาหมอแม่วันนี้เวลาเราคุณหมอครับแป๊บเดียวคุยเรื่องแพ้ยาเนี่ยหมดเวลาอีกแล้ว
นั่นนะผมก็นึกแล้ว
ไปต่อวันพุธหน้าได้ไหมคุณหมอ
ครับ
เพราะเรื่องนี้มันสำคัญนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับเอาวันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเภสัชกรแพทย์แผนไทยคุณหมอสุวัฒน์ สินสุวงศ์ครับจะมาพบท่านผู้ชมทุกๆช่วงท้ายเช้านี้วันพุธ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมจากลากันเพียงเท่านี้กลับมาพบเช้านี้ที่โคราชเช่นเคยวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว